สวัสดีครับ พบกับ Talk EXC นะครับ ก็วันนี้จะไปเล่น part สองครับ ก็ตอนนี้ประมาณหกโมงครับ เอ้ย หกโมงเย็นนะครับ ครับ ก็จะเล่นเป็นวันละสองครั้งนะครับ ก็ไปเล่นกันเลย ไปครับ เดี๋ยวเอาค่อยใช้ตอนทีหลังครับ ผมมันเก่งพอ แต่ผมว่าไม่ต้องใช้ให้คนอื่น เรามันเก่งพอครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยครับ ผมอยากดังครับ ก็ ไปเล่นกันเลย ร้อนเนื้ออ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เน็ตอาจจะหลุดก็ได้ครับ ฮะ กูเลิกไปแล้วนะครับ ไม่เลิกไปเลย เฮ้ยนี่คือการปั๊มเหรอ อย่าโกงเราดิ เนี่ยเหมือนมันปั๊มเลยนะ เอ้ยเน็ตหลุดอะ โอ้ my god ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้น่าเป็นการเน็ตหลุด อ้าวมาแล้วมาแล้ว ผมจะเล่นเดี่ยวๆเลย ประมาณมา ลองจัดให้เขาอะครับ นี่ครับตัวโหดของผมครับ ตัวตัวผมเก่งอะ เฮ้ยวาร์ปว่ะ ตัวผมเก่งกว่าใครครับเฮ้ยมันวาร์ปได้ไงครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยหัวร้อน
รถไฟสี่สิบแล้ว
ให้อ่ะให้อ่ะ ย่าให้ตังค์ไปยี่สิบแล้ว ก็ขอบคุณย่าครับ ยิง ตัวผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ สู้ได้ครับ ช่วงนี้ผมก็ค่อยเล่นๆก็ ทำอย่างอื่นแล้วถ้าเกิดผมไม่เล่นก็แสดงว่า ไม่แบตหมดผมก็ไปเรียนหรือว่าฝนตกนะครับหรือเน็ต บางทีอันนี้ผมใช้เน็ตโทรศัพท์นะครับ อันนี้พ่อเปิดให้ครับ แบบฮอต hotspot อะไรอะ hotspot นะฮะ ก็เล่นได้อยู่นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แบบ ไม่ค่อยกระตุกเลย เฮ้ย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  อย่าบอกนะ ขอโทษนะครับผิดพลาดกดผิด ขอให้เข้าได้อย่าไปกดตรงนั้นเลย โอ้ย โอ้โห เสียดายเลย โอ้ ยังเล่นไม่ขาดเลย ได้เล่นใหม่ครับ
ดูมีบางร้อยมีบางร้อย
ใครให้ใครอะ
ยายหนู
โม
จริง
ให้แม่ดิ จอไปเก็บตรงนั้นให้พี่หน่อยเก็บบนนั้นน่ะ
ฉีกทิ้งนะ
โอ้เก็บไว้ก่อน ครับ part นี้ก็มีการผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นด้านนี้ละ เพราะได้จะไม่กด โอ้โหโคตรน่าโอ้โห โคตรน่าเสียดายครับเดี๋ยวเจอครับเจอกัน สวัสดีนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่หลุดไปตอนเมื่อกี้นะครับ ก็ มาเล่นกันเลย เห็นไม่ชอบหลุดนะช่วงนี้เปิดไม่รู้ ก็ต้องรอ นะครับบางทีบางทีคลิปก็เสียนะครับ มา ไหนเลนเจอร์ลงไปลงสู้เขาเลย สู้ตัวเราได้เปล่าน่ะ โอ้โหโอ้โหยัดบอลยัดที่เอ้ย เฮ้ยนี่ก็ตัวเทพนี่หว่า เยโร่มีตัวเทพสองตัว ตัวเทพสองตัวยึดมันคอยรู้อ่ะ ครับก็ไม่ว่ากันนะครับขณะที่การเล่น นะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่สมบูรณ์นะ จะมาสู้กันได้ ไง ไม่รู้ที่มันใจ ครับ ไปครับโหดูมันถล่มมาดิครับ เราก็ไม่ต้องกลัว เพราะเรานั้นไม่เคยกลัวใคร เดี๋ยวตัวนี้ไปสมทบก่อนนะครับ ค่อยๆเอาตัวนี้มาได้ ว่าไงน้อง เออจอมหัดไปดูคลิปพี่มั่งดิ ไปกดไลค์คุณพี่ด้วยนะ ไปกดไลค์คลิปพี่ นะครับ ก็ฝากทุกคนที่ดูครับที่ผมนะครับ บางคนอาจจะรู้จักผมนะครับ ผมคือ เอาบอกชื่อจริงเลยมา วรัตน์สื่อสวนนะครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดมอง บางแคครับ ผมมีเพื่อนเยอะครับ เอ่อ ชื่อช่องผมว่า Talk T X C ครับ Talk E X C ไม่ T X C ครับ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้ครับ แต่ผมตั้งช่องนี้มาแล้ว Talk E X C นะครับ ก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อ้าว โห เล่นเน็ตอีกแกโอ้โห ตายกู กูตาย น้องเล่นเน็ตอีกแล้ว แล้วพี่จะเล่นได้ไงวะเนี่ย ถ้าคิดดิเด็ดประมาณเก้าสิบเก้าบาท โอ้โห เป็นเดือนแล้วกี่กิกไม่รู้ครับว่า โอเค ไปดูไปดูคลิปพี่ก็ได้ ไปกดไลค์นะ ไม่ใช่ไปดู มาเหอะ ผมไม่กลัวหรอกโถ อะ ยิงมาฮ่าฮ่า โอ้โหกระตุก โอ้โห โอ้โหกระตุก
อันนี้พี่แพ้แน่
แต่ละ ไหนดูขอขอไปดูตัวนี้หน่อย โอ้ เนี่ย ผมมีตัวโหดอยู่ครับเนี่ยตัวนั้นแต่ยังเปิดไม่ได้ครับ ตัวโหดตัวนี้เปิดได้เมื่อไหร่พวกมันตายครับ ผมมีตัวโหดสองตัวไอ้สามตัวครับเนี่ยครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ <coughs> โหดสัตว์รัสเซียครับ ตายครับมันไงครับโอ้ ตัวผมมันโหด เออผมว่านะ
ไอ้นี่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 ไอ้
ถ้าเกิดให้ดีนะ
ไอ้นี่
จอบเน็ตเหรอ ถ้าจะให้ดี
มัน หนูยังไม่ได้เปิดเลยนะพี่ดู
ผมคงเล่นเรื่อยๆไม่ได้ครับ เออไม่เปิดก็ได้มา
หนูก็ตาไว้หนูไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
ได้เพชรครับสามเพชรครับโอ้โหได้กล้องเฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ย ได้ตัวดีเว้ย ตัวนี้ช่วยทำอะไรไม่รู้อะฮีโร่เนาะ โอ้โหจอมเปียกไปหมดเลยโห
พี่เดี๋ยวไปกดไลค์ก่อนนะ
เดี๋ยวนะครับนี่ครับเพื่อนผม
เดี๋ยวไปกดไลค์ก่อน
เออก๊อตก๊อตก๊อต
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวกูจะไปกดไลค์ก่อน
ว่าก๊อตไปกันแล้วเนี่ย
กูไปกดไลค์ก่อนนะ ไม่กดไลค์กันนะ
โอ้มาต่าง
กูไม่กดไลค์
มาดูเน็ตดิ นี่สภาพเน็ตแล้วนะ
กูไม่กดไลค์ก่อนแต่กูยังไม่ได้กด ให้
เพราะว่าน่าจะเล่นไม่ได้อีกแล้ว
กูยังไม่ได้เปิดเน็ตสักอย่างเลย
ดูท่าน่าจะเล่นไม่ได้อีกแล้วโอ้โหดูดิ แหลกเป็นหน้ากองเลย
กูยังไม่ได้เปิดเน็ตเลย
เออได้มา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  มาวะ
กูไม่รู้
ก๊อตอยู่ไหนวะเนี่ยก๊อตก๊อตก่อน
โค้ดไอ้ก็เอ้ย
รู้ครับทำไมไอ้ไอ้ไอ้ก๊อตน่ะถึงไปไว เดี๋ยวเดี๋ยวหาเจอก่อน มันมีตัวโหดอะโอ้โหโคตรโหดอะ อย่าบอกว่าไปไกลแล้วอะ
หกคน
เนี่ย ตอนนี้แหละไปดูไปดู ด่านที่แปดสิบโอ้โหเวลแค่นี้นะครับโอ้โหถ้าเก่งไม่เบาครับก็ไงจะใครล่ะนะครับ เพื่อนผมนะครับ โหด่านถึงแปดสิบผมอ่ะ ด่านที่ห้าสิบเจ็ดเท่าไหร่ครับ ตอนแรกนะครับผมก็จะเกือบจะแซงแล้วค่ะเลยฝนตกนะครับ อันนี้ วันนี้ผมทำคลิปเป็นวันแรกครับ เอ่อตอนก่อนที่ทำเกี่ยวกับแม่ค้านะครับผมก็ไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าแบบจะมา แบบไม่มีอะไรเล่นจะมาเล่นนะครับ
ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเน็ตพัง
แล้วผมโอ้โห ผมเดานะ
ไหนดาบนี่ก็จะ ไหนดาบบนพี่อ่ะ ไหน มันอยู่ด่านนี้ด้วยเหรอ มันอยู่ด่าน
พูดคำ ไม่หยาบคายเลย
ชึบ ชึบ
เพราะด่านนี้เป็นด่านบอสนะครับ
อ้าว
เออเออเออ
เปิดก่อนเลยนะ
อย่าเพิ่งเปิดเลยใช่พี่
อี อ่ะ ปิดแล้วเนี่ยปิดตั้งนาน
นะครับก็ เออ
ให้เล่นหนักใคร
ตัวนี้โหดกว่า
ดัดตัวเองโอ้ ใครเอาโทรศัพท์วางแน่
โอ้คัน
เรื่องหัว
โอ้ขอให้เล่นได้เถอะ
อันเดอร์ คุยคุยแล้ว
อะ เฮ้ยจอนัดคลิปอยู่ไอ้สัส เดี๋ยวใครเข้ามาดูนะ กิ๊วกิ้ว ไม่ให้มันเก็บตรงไว้ แอบรักคนเดียวก็ โอ้ no จะได้เล่นไหมเนาะได้แล้ว แล้วดูตัวเพื่อน โอ้ no ตัวเพื่อนนี่โคตรโหด
แบตที่มันมีเท่าไหร่แบตอะ
โอ้
วางไว้ที่ว่าเมื่อกี้วางไว้ไหนพี่ปอนครับ
จูจู แค่ไปแค่สองสามตัว ยังไงชนะ
ไม่เอาไม่เอาวางวาง
ปั๊มรอเลยนะ ไม่เป็นไร ดันบอส บอลล่ะ บอลแล้ว อ๋อกดเป็น เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่
อันไหนวะ
ด่านบอสนี่ก็ไม่ย่อยนะครับดู
อ้าว เสียงดังด้วย
ด่านบอสนี่ก็ไม่ย่อยครับ โหดน่าดูถ้าเกิดไม่มีตัวเพื่อนนี่ขนาดไหนครับ ขอบใจมากนะก๊อต เราจะเออเล่นด่านนี้ผ่านผมก็ จะเลิกแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสองนาทีครับ นี้ก็ประมาณทุ่มสองนาทีครับ ครับ เก่งมาล่ะโถนี่ใครครับ Talk EXC ฝากพวกแบงกี้แฟนหน่อยครับเพื่อนผมครับชาแนล ใครรู้จักภาษาอังกฤษนะครับก็พิมพ์ได้ครับแต่ผมลืมชื่อชาแนล เดี๋ยวกับผมจะรู้ผมจะเอาละเอาทิ้งอะไรคิดตันคิดชั่นนะครับ เออเป็นชาแนลมันเล่นในคอมครับ โทรศัพท์ผมก็เป็นโทรศัพท์กากๆครับ โทรศัพท์ ทู หนึ่ง เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดสอง ใครมีโทรศัพท์ บริจาคนะ ก็บริจาคเฮ้ยบอสบอสมาแล้วเว้ย บอสมาแล้วโหโคตรแหลกเลยแหลกสุดโหด อย่ากดเล่นดิจอน อื้อหือ ไม่ว่าจะบอสหรือกระดออะไรครับ สู้ผมไม่ได้ครับผมชนะแล้ว
หัวไว
เดี๋ยวไงชนะไอ้เนาะ เย้ ชนะ อืมตัวผมว่าเป็นอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมก็ ว่าเก่งครับ นะครับตัวนี้เก่งที่สุดแล้วนะ ตัว นะครับ หรือจะเล่นอีก เล่นอีกด่านหนึ่งไหม อีกด่านหนึ่งก็ยังดีฮะช่างมัน ยังพอมีเวลา เพื่อนผมไปด่านแปดสิบแล้ว เพื่อนผมตัวเก่งอะ เฮ้ย ไปใช้เฉยเออ ละลายเดี๋ยวเดี๋ยวเออช่างแม่งค่อยเอามาดู ตัวคิวนะ คิวก็ ตัวเก่งครับไปนู่นแล้วด่านสองร้อยสามร้อยมาครับ ไม่ชอบรอใครเลยคิวเฮ้ยอย่าบอกนะลุนะ เฮ้ยมันปั๊มเอาเหรอเนี่ย ฮะ โอ้โห โคตรเฟลครับ เออ เดี๋ยวจะขอรบกวน เอ่อคนสร้างเกมคนนี้นะครับ ทำไมมันชอบเป็นอย่างนี้ครับพอเลือกกันแล้วโคตรเสียดายครับ เรามาพอเน็ตมันเหลือเกี่ยวกับเน็ตมั้งครับ นะครับ หรือไม่ หา โอ้ นั่นโหโอ้ด่าไปฉันหรือเปล่า เดี๋ยวนะให้ตัวนี้ไม่ช่วยเออ ไม่ไหวปะ เราไม่ไหวแน่ แต่ก็ยังไหวอยู่นะเฮ้ยอย่าวาร์ปอย่าวาร์ป อ๋อมันชอบวาร์ป วาร์ปมันชอบวาร์ปตอนที่มันชนะ ไม่ ไม่ค่อยเก่งเลยบอส นี่บอสเหรอ คิดจะมาเล่นกับตัวนี้ แล้ว ตัวลงแล้ว เอ๊บตัวลง เฮียก็ชนะ มีผมสักคนกลก็ได้ เฮ้อ ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว ชนะแล้วครับ ชนะแล้วนะครับ โอ้ดีมาก อืมนะ ความเอ้ยจอนอย่าทำนั้น อ่า ครับก็ ขอ จบคลิปเป็นเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ช่องผมนะครับก็ขอให้มีคนมาดูเยอะๆนะครับก็มาเล่นกันนี้เยอะได้นะครับ ช่องผมนะครับบ๊ายบายรักทุกคน นะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย